มันไม่ค่อย balance
วันนี้เอาแบบเขาเรียกอะไรนะ สบายสบายชิวๆ
ส่งข้าวส่งน้
<laughs> นี่ พอรู้ว่าจะนั่นหน่อยโอ้โหแต่งตัวยังหล่อเลย FC
อ๋อ
นี่วันนี้เต็มรถเลยนะเนี่ยเต็มรถเลยนะ
เนี่ยจัดมาแต่ยังไม่ได้เอาลงนะ
แต่เอาลงไม่ได้เพราะว่า
ดูด้านในนะ
เมื่อกี้แรงมากครับแรงมาก
ฝนตกนะครับ
นี่ดึงให้ตึงๆให้สวยๆหน่อย
โอ้นี่ ตึงให้ตึงๆหน่อยโอ
ดึง เนี่ยดูสิอุต้ส่าห์เกียมมาเนี่ย
โอ้
ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตนะไม่ใช่ อันนี้แฟนพันธุ์แท้
เป็นพันธุ์แท้เลย
อันนี้ นี่เลยเดี๋ยวผมจะไปลงช่องคุณไว้นี่คุณพล
ครับ
ก็เอาแบบเอานี้ว่าเอาเนื้อดีกว่าเอาไปให้แบบเล่นๆกันสำหรับคนงบน้อยๆ
ครับผม
แล้วก็คิดจะเป็นงานเขาเรียกอะไรงาน DIY
ครับ
เป็นการราคาเริ่มต้นนี่ตัวนี้เลยนะฮะที่ นี่ฮะคู่แข่งของ AS นี่คู่แข่งอันนี้แท้นะรับประกันว่าเป็นของแท้แล้วก็ อันนี้คือเดิมๆนะเดิมๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็จะมีครบชุดอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
นะราคานี้เอาไปราคาพิเศษนะฮะ
อันนี้นั่งได้ปะเนี่ย
ตัวนี้เขาเรียก 3G ภาษานะภา
อืม
ษาคือ 3G ตัวนี้เอาไปแค่
ครับ
1,098 บาทพอ
ครับผม 1,098นะครับ
นะครับ นี่ ใช่แล้วเอาไปขยายความได้เยอะไอ้ตัวเนี้ย
อ่า
ไม่ว่าจะเนี่ยนะฮะจะเป็นต่อนะครับต่อเอฟเฟกต์ต่อ sub แยกอะไรพวกนี้นะ
ครับป่ะ
ซึ่ง วงการแอมป์จิ๋วรู้กันนะครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าตอนนี้ กระแสแอมป์จิ๋วในเพจต่างๆในพวกช่องทาง
อืม
จะเป็น YouTube จะเป็น TikTok จะเป็นอะไรก็ช่าง เยอะมาก
อืม
เยอะมากจนชนิดที่ว่า เราไม่มีอะไรให้ดูเลยขายของกันอย่างเดียวเลยตอนนี้ อันนี้คือ ลูกค้าจริงๆจะ test นะวันนี้จะเอาตัวนี้มา test เนี่ยเป็นงานที่ คือถ้าอย่างเงี้ยเขาก็เรียก DIY หมดแหละ
ครับผม
นะครับเป็นงานสร้างงานอะไรก็แล้วแต่ความคิดแล้วแต่ไอเดียใคร
ครับผม
นี่ต้นกำเนิดจากไอ้ตัวนี้นะครับ เห็นไหม
ครับ
วันนี้เราไม่ต้องฟังเสียงกันแล้วกันเพราะว่าเรื่องเสียงเนี่ย
เออ
ของป๋านัดนี่ การันตีได้อยู่แล้วนะครับ
การันตีได้อยู่แล้วนะ
แต่นี้บรรยากาศแบบนี้ก็เอาแบบนี้แล้วกัน จะได้เนื้อนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเล่นแบตแบบนี้นะครับเนี่ยแบตลิเธียม 6S อย่างนี้นะครับหรือไอ้แบตรถไฟฟ้าแบบนี้
ตัวนี้นะ
หยิบมันใกล้ข้างตัวเนี่ยวันเนี้ย กับ switching แบบนี้นะครับมันเล่นได้หมดนะฮะ เนี่ยนะครับงานของมันนะก็จะประมาณนี้แต่นี้มันขยายความได้ยังไงให้เบสมันยังไม่สะใจเว้ย
อืม
ใส่ไปเลยครับ32 6001 6002นะครับ เนี่ย ได้เลย นะครับเห็นไหมแต่นี้ไอ้เรื่องเทคนิค ในการอะไรต่างๆก็ หลายครูหลายอาจารย์ก็แล้วแต่นะครับไอเดียใครก็ไอเดียมัน
อ๋อ
นะครับ นี่
อื
แต่เริ่มต้นคือตัวนี้มันถูกไง
คือตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลยของเรานะครับ
ใช่ คือ เราจะเล่นในพวกเนี้ยนะจะเล่นแยก sub ไม่ว่าจะตระกูลไหนก็ช่าง
ครับ
ขาดไอ้ตัวนี้ไม่ได้นะครับ
ครับ
ขาดไอ้ตัวนี้ไม่ได้เราไม่ต้องไปพูดถึงยี่ห้ออื่นรุ่นอื่นนะเอาตัวนี้ที่ว่าเราสัมผัสได้แล้วราคาไม่แพงวันนี้ผมจัดให้แค่ 1,098 บาทนะครับเนี่ยเก็บเงินปลายทาง
ครับผมตัวนี้
แกะมาไม่ใช่เหรอไม่ใช่ 3G คืนเงินให้อีก2เท่านะครับเอาแค่นี้ก่อนเพื่อให้ลูกค้านะครับ สัมผัสได้ในราคาถูกๆและอีกอย่างหนึ่งนะ
ราคาตัวนี้
ของพวกเนี้ย ลูกค้าไปทำพังเรื่องอะไรก็ช่างไม่ต้องไปตกใจมันนะครับ
อืม
ผมดูแลให้
ครับ
อาจจะมีค่าเสียหายอะไรต่างๆก็แต่ดีกว่าซื้อใหม่แต่การทำพังตรงนี้ถือว่าเป็นครูเพราะมันไม่มีโรงเรียนสอน
ครับ ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นราคานี้ราคาพิเศษเลยตัวนี้ขับ กำลังขับ540วัตต์นะครับตัวนี้นะฮะกำลังขับที่เหลือๆเลยนะ540วัตต์เขาเรียก ZKHT 3G นะครับตัวนี้ 3G มันดีครับ sub ด้วยอันนี้ชุดปีใหม่แยก sub
ครับ
แฟลชไดรฟ์บลูทูธ โอ้โหครบ
อันนี้ครบเลยนะ
ใช่
ราคาก็เบา
สามารถ ไปแยกต่อ6001 6002ตระกูลแยก sub ได้หมดนะครับ
ครับ
แล้วมีเทคนิคอะไรต่างๆถ้าไม่เข้าใจทักมานะครับวันนี้เอาสั้นๆเนื้อๆง่ายๆนะครับ
ครับ
นี่ถามคนนี้เลยเนี่ย นี่ ที่มาดราม่ามาอะไรนี่ถามว่าต้องมาเห็นไหมถามเลยเนี่ย
ต้องมาเห็นของแท้
ต้องมาเห็นของแท้
ไม่ต้องพูดในนั้นหรอกเขาไม่ตอบแชทหรอกต้องมาเห็นของแท้
ตอบดิ ผมก็ยังไม่ตอบเลย
ผมยังไม่ตอบเลย คุณต้องมาดูของจริงไม่ใช่คุณมาดูอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นมันไม่ใช่
คุณต้องมาดูของจริง เออ แล้วมาโวยวายนะ
แล้วมาโวยวาย
นี่ ตัวนี้น่าเล่นเนี่ยพร้อมไมค์เลยนะ
ครับ
เนี่ย
ตัวนี้จองแล้ว
ใช่ เนี่ยชุดนี้เขาสั่งมา
อ๋อ
สั่งหน่อยของผมให้ใบไปเลย
นี่ บอกราคาไปเลยนะครับชุดนี้นะ
ครับ
ไฟบ้านไฟแบตดอกนี้เลยตัวนี้นะครับ เอาไป 5,600 บาท
อืม
นะมีไมค์ลอยด้วยนะ
มีไมค์ลอยด้วยแถมไมค์
มี switching ครบเลยนะครับ
ครบเลยนะครับ
เนี่ยชุดนี้ แล้วก็นี่อย่างหนึ่งเกือบลืม ชอบจังเลยเข้ามาดราม่ากันว่าไอตัว602เนี่ยเล่นกับไอ้ Step Up
อืม
1,200 วัตต์ไม่ได้เนี่ยนะครับ นี่ไงผมเล่นให้ดูไง
เออ
อย่าเพิ่งมาดราม่ากันครับผมมีวิธี
อืม
ทำไมผมถึงไม่ใช้ไอตัว 1,800 วัตต์
อืม
เสียดายมันอยู่ข้างในมันสูงแล้วมันติดตั้งเกะกะ
อืม
นะครับมันโยกเย่งไปหมด นะครับ
ครับ
เนี่ย 1,200ผมเล่นกับ6002ผมอัดไฟ45โวลต์ด้วย นะครับ แล้วอีกอย่างเยอะจังเลยนะครับบอกเลยนะฮะ เนี่ยตัวนี้นะครับเบเกอร์นะครับ
ครับ
ชอบเข้ามาบอกว่ามันเป็นไฟบ้าน
อืม
นะครับ ไฟบ้าน เอามาเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้นะดราม่ากับดราม่าผมไม่ได้สนใจนะครับ
อืม
มันเขียนไว้ไหมห้ามเล่นไฟบ้านไฟแบตเนี่ย
อ๋อไม่ได้เขียนเลย
เพราะฉะนั้นผมไม่ผิดผมมาเล่นได้นะครับ ชอบจังเลยอ่ะมาดามงดราม่าอะไรแบบว่า มันเล่นไม่ได้เนี่ย มันเล่นไม่ได้
อืม ตอนนี้เราทำมาแล้วนะเรียบร้อยนะครับตอนนี้
เป็นสิบสิบตัวแล้วตั้งแต่สงกรานต์นะครับ
โอ้ครับ
ไอตัวนี้
ครับ
กับไอตัว 1,800 วัตต์
อืม
แม่งราคาครึ่งๆ
อืม
นะครับ
ครับ
ถามว่าดีไหมดีครับแต่มันติดตั้งเนี่ยพอเราติดตั้งไปเนี่ยไอตัวนั้นน่ะมันจะมีขาสูงแล้วพัดลมมันอยู่ข้างล่าง
อืม
นะครับ พอพัดลมอยู่ข้างล่างแล้วมันก็ติดตั้งเนี่ยมันดูแล้วมันไม่สวยนี่เรื่องหนึ่งและอีกเรื่องหนึ่งไอตัว
อืม
1,800 วัตต์มันมีไฟเข้าแค่2
ครับ
พอไฟเข้า2ปุ๊บเราจะแยกไฟไปใช้ปีแยกใจไปใช้ไฟแอมป์ตัวนี้ ไม่ได้
อืม
อันนี้มันมีให้เสร็จ
อ๋อ
นะและอีกเรื่องหนึ่ง ไอ้ตัวเนี้ยเขาบอกว่าทำไมเนี่ยชุดเนี้ย ผมใช้เนี่ย มันต้องมี step up 2ตัวถูกไหม
ครับ
แต่ผมไม่ต้อง
ตัวเดียวพอ
ใช่เขาบอกไอ้เนี่ยไม่พอเอ้าคาปาไง
อืมอ๋อ
เห็นป่ะ เนี่ย เอามาทดเขาสิ อันนี้คือเบื้องต้นนะแต่ผมคิดได้ลึกกว่านั้น
อืม
นะครับหลายคนที่บอกว่ามันเล่นไม่ได้ยังไงก็พัง
อืม
นี่ไงเล่นมันเนี่ยถามพังยังไง
ตัวนี้
โทษทีนะครับทำไม่ทันครับ
อืม นี่ตัวนี้
นี่นะครับ นี่พัฒนาขึ้นมานะติดพัดลมอีก
ติดพัดลมอีก
<laughs>
<laughs>
ไม่คือมันคิดได้เรื่อยๆไง
อืม
เอ้านี่ เอามิกมาต่อนี่นะ
อืม
เอาทีเดียวก็จบเลยนะไม่ต้องมาเอฟเฟกต์อะเอาดีๆกันไปเลยเนี่ย
ครับ
มิกเสียบนี่เลย นะครับ18 นิ้วนะครับข้างละ4 ดอกนะครับ4 ดอก4 ดอกนะครับตัวนี้นะฮะไม่ต้องมาดราม่านะชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่าน นะครับ18 นิ้วข้างละ4 ดอกนะครับ
ครับ
กลางอีกชุดหนึ่งนะฮะ
อืม
ตัวนี้ ทำไม่ได้นะครับ ผมคืนเงินให้เท่าตัว
เอออันนี้การันตีนะป่านะ
ไฟบ้านไฟแบตเข้านี่เลย
ไม่ใช่ว่าทำมามั่วๆนะ
โอ้ยนี่เงินทางนั้นนะครับ
ครับผมเนี่ย
ส่วนราคาโทรมาคุยกันขี้เกียจเดี๋ยวมีดราม่าอีกนะครับ
<laughs> เดี๋ยวบอกราคาไปเดี๋ยวตกใจเดี๋ยวดราม่ามาอีกนะป่า
ถูกใจให้ฟรีครับ
ฝากพวกดราม่าทั้งหลายนะครับ
ครับ
นิดนึงเกือบลืมที่ส่งรายการนะครับ
อืม
นี่เกือบลืมแล้ว
เออ
ขอเวลานิดนึงนะ
เออ
เดี๋ยวคุณพจน์รบกวนไปตัดต่อให้ด้วย
ครับ
ตัวนี้ราคาเท่านี้ ไอตัวนี้ราคาเท่านี้
อ๋อมารวมกัน
ตัวนี้ราคาเท่านี้นะครับ
อืม
คิดให้ผมเสร็จเลยโคตรเก่งอ่ะแต่ผมยังไม่ได้คิดเลย นะครับ
อ๋อคือคล้ายๆรวมราคาให้เราว่า
ส่งมาเลยครับ
อ๋อ
ส่งมาเลยว่าตัวนี้ราคาเท่านี้ทีนี้ นะครับ
อืม
พี่ของถูกของแพงนะครับ
อืม
อยู่ที่ความพอใจของคนที่จะซื้อ
อืม
ขายถูกขายแพงอยู่ที่คนขายครับว่าจะถูกใจที่เท่าไหร่
เออ
นะครับ
คนกลัวแพงก็ไม่ต้องซื้อ
นานาจิตตังนะครับ
เออ ครับ
ฝากนิดนึงสำหรับคนที่ส่งราคามานะ
อืม
ผมบอกเลยนะ
อืม
ผมรู้ราคาทุนถูกกว่าที่คุณบอกอีก
<laughs>
นะครับ
มันอยู่ที่เราจะขาย
ใช่นะฮะ
แล้วก็ความพอใจของคนจะซื้อนะครับ
ผมถามทุเรียนเนี่ยขายทุกวันเนี่ยราคาเท่ากันปะ
ใช่ราคาแล้วแต่แผงและตลาด
มันอยู่ที่จิตศรัทธานะครับ
อืม
ผมออกจากบ้านมาจากลพบุรีมาถึงนี่ใช้เวลา3 ชั่วโมง
อืม
นะครับ จากลพบุรีนะอำเภอเมืองมาถึงนี่ใช้เวลา3 ชั่วโมงน้ำมัน 1,000 บาท
อืม
ยังไม่รวมค่าล็อกอีก4ล็อกนะครับ
เออ
แล้วเนี่ยฝนตก
ฝนตก
เป็นไงครับ
<laughs>
ต้องยึดมาม่าเป็นสรณะนะครับ
ก็ต้องกลับ <laughs> ต้องกลับเออ
เนี่ย แล้วก็ค่าลุงน้อง
เออ
ทุกคนมีต้นทุนของชีวิตทุกวันนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ผมทำงานผมขายของ
อืม
ผมเอาของมาขาย
อืม
ผมก็ต้องมีกำไร
อืม
นะครับแล้วไม่ต้องมาบอกเลยว่าซื้อของป๋านัดแล้วซื้อของในเพจได้ 4-5 ตัวผมถามว่าซื้อของ 4-5 ตัวแล้วใช้ได้ไหม
อืม มันก็มีโอกาสเสี่ยงเยอะป่านะ
ไม่คือ ก็ผมไม่ได้ขายคนเดียวดูดีเยอะแยะไปหมด
เออ
นะครับ ทางใครทางมันเถอะ
เออ
นะครับไม่ต้องมาส่งผมหรอกผมบอกเลยผมรู้มากกว่าที่คุณบอกอีกนะครับ
เออนะ
ฝากไว้ให้คิดครับ
ครับผมโอเคครับป๋าครับขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้ ครับป๋า
ในตัวโหดไปแค่12 โวลต์10 นิ้วแม่เหล็ก180สบายๆ1คู่
อืม ตัวโหดนะเนี่ยตัวเนี้ย
อันนี้แยกซับมีตัวจูนด้วยนะมีตัวจูนด้วยนะ ครับ นี่ตัวนี้
โอ้โหวันนี้มีหลายตัว <laughs> มีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะป๋านะแล้วก็ตัว
ครับ
เล็กนะเดี๋ยวป๋ายกขึ้นอีกนิดนึงผมถ่ายรูปหน่อย
เตี๋ยชุด900ให้ดูหน่อยดิ
เอียงเอียงนิดนึงเออประมาณนี้
เอามาชุดหนึ่งเอามาชุดหนึ่ง
นี่นะครับชุดโหดนะตัวนี้
15 4 ดอกสบายๆชุดนี้พร้อมไฟนะครับแค่ 900 บาท
อืม ก็
300 วัตต์
อืม
นี่
ชุดเริ่มต้นเลยดีกว่านะป๋านะ
เนี่ยลนต้นสำหรับคนงบน้อยๆ
ครับผม
10 นิ้วแม่เหล็ก180ได้เลยนะตัวนี้นะครับ
อืม โอเคป๋าโอเคครับ
เนี่ยเอาบอร์ดเดี๋ยวมีโอกาสมาโชว์ฟังเสียงกัน วันนี้เอาแค่ภาพไปก่อน
<laughs> โอเคครับ
ไม่ได้เสียง
<laughs>